สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาถามลูกค้าก่อนเอ้าลูกค้าลูกค้าจะเอาทรงนี้มือขาวๆเนี่ยเนี่ยมือช่างใหญ่นะขาวๆเนี่ย เขาจะได้ทรงนี้ก็คือทรงทวิกกี้นะมีลักไซ ทุยกลางลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
แอดค่ะ
คุณแอดมาจากไหน
ลำลูกกาค่ะ
เมื่อคืนไปร้องเพลงที่ไหนมาครับ คนละแอดคนละแอด โอเคทำไมถึงอยากจะตัดผมสั้นอ่ะ
เห็นเขามาตัดกันแล้วสวยอะค่ะ
เลยก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้าง
อยากจะเปลี่ยนแปลงมานี่ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยได้ตัดผมเลย
อ๋อ เหรอ เหรอแอบดูช่างใหญ่มากี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะสักสองปีแล้วมั้งคะ
เหรอทำไมถึงมั่นใจช่างใหญ่ว่าจะตัดผมให้สวยได้
ก็เห็นเขาตัดออกมาก็สวย
เหรอแสดงว่าดูสภาพผมใกล้เคียงเหมือนตัวเองเยอะแล้ว โอเคเดี๋ยวช่างใหญ่จะตรวจดู ผมข้างหลังก็จะมีย้อนนะครับแล้วก็ ศีรษะมีความทุยอยู่นะแต่ว่าผมบางเฉยแต่ก็เราจะยกทุยไปถึงนู่นนะ ลำลูกกาเดี๋ยวมาจากไหนนะ
ลำลูกกาคลองห้า
เอาเดี๋ยวเลยไปเดี๋ยวตัดส่งไปคลองแปดเลยดีกว่า จะได้ทุยจะไกลๆหน่อย ก็หมดลงครับ เพื่อมันเป็นการเสียเวลานะครับตัดปลายทิ้งก่อน เนี่ยหลดตัดให้มันเคลียร์ลิ่งไปก่อน ครับแล้วก็ หรือแสกก่อน แสกก่อนนะครับ แสกก่อน แบ่งผมประมาณกลางใบหูนะ ใบหูแล้วก็บิด บิดนะ บิดแล้วโน้มมาประมาณกลางใบหูแล้วก็ตัดนะ ประมาณนี้นะ ให้ผมมัน สั้นประมาณทักกลางใบหูนะ แล้วก็ผม ด้านหลัง ครับ บิดนะบิดบิดมา มาตัดที่ กลางใบหูเช่นกันนะนี่ ทีนี้เราก็ ข้างหน้าเอาสั้นไหม
ก็แล้วแต่ช่าง
โอเคเดี๋ยวช่างจะเขียนคิดให้แล้วกัน นะครับ ช่างอยากจะจับยกขึ้นเลย นะครับตัด เก้าสิบองศานะยกขึ้นมาแล้วก็ตัด ตัด แล้วก็ตัดตั้งขึ้นเลย ตั้งฉากนะ ยกขึ้นเลย ตัดให้มันเชื่อมมันเฉย ยกขึ้นไปเลย เก้าสิบองศานะยกขึ้น ยกขึ้น ข้างๆเนี่ย ด้านหลังยกขึ้นเลย ตัวนี้ก็ยกขึ้นมาเลยเก้าสิบองศานะ ยกต่ำไม่ได้มันไม่ทุย ต้องยกสูงสูง ทีนี้ มาดูด้าน ขวานะ จับบิดเลย จับบิดคือเราตัดเคลลิ่งออกไปก่อนนะประมาณกลางใบหูนะตัดเลยนะ นะ ใบหู แล้วก็ ด้านข้างก็โน้มมาเนี่ยโน้มมานี่ แล้วก็ตัดประมาณกลางใบหู นะ ทีนี้เราก็ยกเลย ตัดไปเลย แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สามเนี่ย ยกเก้าสิบองศาไปก่อน ยกขึ้น ยกขึ้นตัด แล้วก็ ด้านข้างยกเลยเก้าสิบองศา ยกขึ้นตรงสูงเลย ยกขึ้นตรงสูงเลย ยกขึ้น ดึงลงมายกขึ้น ตัด ด้านหลังเนี่ย ยกขึ้นเลย ชั้นที่สองก็ยกขึ้นตรงสูงเลย เนาะ ยกขึ้น ยกขึ้น ทีนี้เราก็ หวีคีบลงมาแล้วก็ตัด วีคีบลงมาแล้วก็ตัด แต่ว่าพอเราปล่อยไว้ยาวเดี๋ยวมันงอนลูกค้าเพราะผมขอขยับสั้นนิดนึงนะ เนี่ยนี่มันงอนยาวมันงอน งอนยังงอนอยู่ ผมจะขยับขึ้นมาประมาณนี้เลย นะลูกค้าไฟเขียวแล้วก็ไม่ต้องรีรอ นะนู่นเสียเวลา ไหนๆมันสั้นมาแล้วอ่ะก็ต้องสั้นต่อไป แต่ว่าก็ต้องตัดให้เป็นผู้หญิงด้วย ก็ลากไซนี่แหละจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง นะ แล้วก็ตัดพอยเข้าไปเนี่ย หวีลงมาแล้วก็พอยนะ แล้วก็หวีลงมาเนี่ย พอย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  พอย นี่ ทีนี้มันงอนเลยงอนก็ตัดอีก บางทีเราตัดเท่ากันหมดแล้วแต่ว่ามันก็ยังงอนอ่ะ เราก็ตัดปลายให้มันที่มันงอนให้มัน สั้นลงไปอีกนะ มันก็จะความงอนก็จะน้อยลงแล้ว งอนหรือว่ากระเดิดนะเรียกภาษาช่างกระเดิด เหมือนตูดเป็ด นะ นะเนี่ย พอยพอยพอย พอยพอย ลูกค้าไม่เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นก็ดูดูด้านหลังออกไปแล้วก็พอแล้วไปดูคลิปอื่นแล้วกันที่มันเทียบเทียบกับ วัดข้างหน้าก็ไม่มีอะไรหรอกก็ลงมาตัดตามหัวคิ้วสักเซนนึงก็ได้เนี่ย หวีลงมา ซ้ายขวา ดึงดูจรซ้ายขวาเท่ากันก็ใช้ได้แล้ว ทีนี้ก็ยก ขวางเสยไป ไม่มีอะไรก็ตัดเหมือนเดิมอ่ะ ขวางเสยความยาวประมาณสี่นิ้วอ่ะ จะสี่นิ้วครึ่งหรือว่าสามนิ้วแล้วก็เราก็ไป ออกแบบเอา เราเช็คผมส่วนบน ถ้ามันบางก็ตัดตรงๆไปเลย นะ เชื่อม เชื่อม ตัดไป ผมอยากโศกก็ใจเย็นนะค่อยๆตัด เพราะมันบิดไปบิดมาตอนแห้งอ่ะ เราก็ต้องดูว่าตอนเปียกเนี่ยมันความยาวระดับไหน มันกระเดิดเนี่ยแล้วก็ ใช้เจ้า clipper ก็ได้ trimmer เนี่ย ตัดผมย้อนทิ้งด้วย เพื่อลดความกระเดิดมัน ลดความย้อนมันด้วยนะนิดนึงอย่าเยอะนะ นะครับ ดูจอนด้วยมีขนอ่อนไหม ไม่มีแล้วก็ไม่ต้องตัด ถ้ามีแล้วก็ตัดนิดนึง เนี่ยยกขึ้นมา กระเดือดใช่ไหม ยก ยกขึ้น ตัดเล็มๆออก ถ้าหนาก็ back scissor ออกไปเลย มันหนา stroke cut ไป ทำให้มันบาง เสยไปด้านหลังบ้าน สไลด์ ตัดให้เป็นธรรมชาติอะ สไลด์ สไลด์พวกเนี้ย พอย มันบางนะเก็บสร้อยก่อนเดี๋ยวสร้อยเขาขาดอีก <laughs> ยิ่งตัดไม่ระวังไม่ได้นะไปสไลด์สร้อยขาดอีก กลับกันเสียเงินซื้อสร้อยลูกค้าแพงกว่าตัดผมอีก ให้ระวัง ชุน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 ไป รีบ cutting ไปเนี่ย ที่มันงองอพวกเนี้ยตัดออก โอ้ นี่แหละอยากโศกของแท้ มัดไหมปกติ
ส่วนมากจะตะมุ่นแล้วกิ๊บติดค่ะ
ยังไงนะ
จะม้วนๆแล้วติดกิ๊บ
โอ้หนักกว่ามัดหนักกว่ามัดอีก <laughs> ม้วนบิดบิดแล้วตีบตีดอีก
ใช่
ผมมันก็เลย ควงสว่านเลย บิดตัวหนักกว่าเก่าอีกนะครับทีนี้มันก็ยากต่อการตัดผมของเรา แต่เราก็ไม่เป็นไรตัดให้มันเข้าทรงที่สุดอ่ะ เดี๋ยวเราเขาได้ช่วยเอา นะ อืม อืม บีลงมา บีลงมา พอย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  ตัวคัด ตัวคัด นะ บีดูความทุย ว่ามันถึงคลองแปดอย่างที่เราจินตนาการไว้หรือเปล่า มันใกล้แล้วใช่ไหม มัน เลยคลองเจ็ดไปแล้ว ตีโค้งกับคลองแปดเรียบร้อยแล้ว จะไล่ออก ช่างใหญ่พยายามจะตัดแบบไม่ต้องไดให้สวยนะ มันก็จะท้าทายตัวเองนิดนึง มันหนาใช่ไหมตัวคัด นะตัวคัด บีบมาลงมาแล้วก็ตัด เฮ้ยเหลี่ยมๆตัวนี้ก็สโตรคัดเบาๆ ได้แล้วทวิกกี้ทุยกลาง ด้านข้างมันหนาไปสไลด์ สไลด์จนกว่ามันจะผิว ผิวบาง layer ผิวสวย วัดดู เราวัดดูเนี่ย ข้างไหนหนาข้างไหนยาว เราก็ต้องรู้ ข้างนี้หนา แล้วก็ทำให้มันยาวๆสั้นๆไปซะ แบบ scissor ดูข้างหลังความยาว เห็นความทุยไหม ความยาวพอดีไหม เห็นความทุยระดับกลางใบหูนะ ปกติแสกข้างในเลยเสย
เฉยเลยเฉยเลย
เสยไปเลยนะ เสยไปเลย ปกติได ผมจากโศกมันไดง่ายนะ เพราะว่ามันมีความ อยากโศกมีความบิดตัว มันมี volume ของมันอยู่แล้วอะ บางบางจุดมันหนาเราต้องเอา volume มันออก บางจุดมันบางเนี่ยเราก็ต้องเพิ่ม volume มันจะมีเอาเข้าเอาออกอยู่เนี่ย อืม ตัดเสร็จไดเสร็จแล้วก็ต้องมาแต่งทรงอีก ตรงไหนมันหนาเนี่ยตัวเนี้ย ขอบทรงมันหนาแล้วก็สไลด์เอาอีกเห็นไหม หนา บีบ บีบ บีบคัตติ้ง ดึงดู ดึงดูความยาว stroke cut สไลด์สไลด์ ใส่น้ำมันใส่แว็กได้ไหม
ไม่เคยใส่อะไรเลย
สเปรย์ วันนี้ใส่ซะหน่อยนะ เพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรี เสริม เสริมสวยนะ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 จองออนไลน์ก็ได้ ทักมาที่ ไลน์ แอด แอดไซน์นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนั่นเอง ก็ชื่อของช่างใหญ่แหละ มันเป็นงานศิลปะนะตัดผมอ่ะ จะตัดยังไงให้มันสวยดูแลง่าย แล้วก็ ดูเป็นกลืน ไม่มีขั้น ใส่แว็กนิดนึง วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าคุณแอด ลำลูกกาคลอง
ของห้า
คลองห้า ที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอ ลง YouTube ขอให้ลูกค้าอายุมั่นขวัญยืนนะ คุณแอดแล้วก็ลูกชายที่มาพาแม่มาตัดผม ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะทรงทวิกกี้ก็ เราก็ต้องมากำหนดความยาวเองตกลงความทุยกับลูกค้าให้ชัดเจนแต่เรื่องความทุยเราต้องกำหนดเองนะ ลูกค้าแค่สั่งทรงมาแค่นั้นแหละเราก็กำหนดดูหน้าลูกค้าประกอบด้วยนะ ไม่ใช่ลูกค้าหน้า ใหญ่หน้าอ้วนเราไปตัดสั้นมันก็เหลือแต่หน้าอีก เนี่ยก็ต้องมีอะไรต้องมีจรต้องเก็บจรไว้บ้าง นะครับยกเว้นลูกค้าบอกเอาสั้นๆก็ค่อยว่ากันก็ตัดทรงเสยไปเลยก็ได้ นะ ผมฉีดสเปรย์นิดนึงไหมหรือเอาใส่ไปได้หมดนะ
ได้ค่ะ
โกยๆมา รู้สึกสบายหัวไหม
สบาย
โล่งนะ
ไม่ได้ตัดมานานมาก
ครับมาดู ดูความทุย ถึงไม่ถึงถึงลำลูกกาคลองแปดไหม ถึงอยู่แล้วนะ นี่ช่างใหญ่ไม่ได้ไดอะไรมากมายนะแค่ ไดให้มันเข้ารูปเข้าทรงให้มันยืดตัวนิดนึงนะครับ หลับตาไว้ครับลูกค้าฉีดสเปรย์หน่อย ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วยนะจะไปหนึ่งล้าน subscribe แต่ยังไม่ถึงเลยสามแสนกว่าเอง สามสองสามแสน sub จัดให้มันเป็นธรรมชาติ ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย